แพรวพิชาหรือแพรว เธอเป็นลูกสาว หน้าตาดี <laughs> เป็นลูกสาวหน้าตาดี โอ้ย แต่อยู่ๆกับฉัน <laughs> และคอยเข้าใจกัน <laughs> คุณภาวิปตา <laughs> กริ๊ง เสียงโทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะ ตรงหน้าปลุกให้แพรวพิชา <laughs> แพรวพิชา ความรักเกิดขึ้นที่ไหน ไอ้ย่า <laughs> วิรยาไม่ได้บอกคุณเหรอคะ ฉันชื่อปางวาลาลาลา เรียกปลางก็ได้ค่ะ เมื่อพ้นสายตาของอิสเรน อิสริน อิสเรน <laughs> อิสริน โอ้ย หนัก กลับมาแล้วเหรอจ๊ะหนูปลาง เหนื่อยไหมล่ะลูก <laughs> เก๋มาก <laughs> เออ หนูอีกใช่ไหมล่ะเนี่ย โอ้ย ยายคิดว่าไม่มาเสียแล้ว <laughs> เออ <laughs>
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอด
เขาตอบออกมา และไม่ทันที่จะพูดอะไรอีกต่อไป เขาดึงเธอเข้าไปหา และทุกอย่างก็เงียบสนิท ริมฝีปากปิดสนิท <laughs> โอ้ย เขินเอง <laughs> คุณมีแฟนหรือยังล่ะ ขอโทษนะที่ถาม ศิรชนถามไปบลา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  เอ้ย โอ้ย คุณ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นยังไงล่ะ <laughs> โอ้ย คุณเป็นยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย โอ้ย คุณ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นยังไงล่ะ <laughs> เฮ้ย ผู้กองอาทิตย์เอ่ยปราม เมื่อเห็นว่าตำรวจสาวพยายามจะลุกขึ้นทำความเคารพ <laughs> ตน พี่อาทิตย์ เธอเรียกเมื่อเห็นว่าใครคนนั้นเป็นใคร ผิดตามเคย ปลางไม่รักเขาได้ไหม ปลางรักพี่จะได้หรือเปล่า ฉันถามออกไป มันอาจจะเป็นคำถามของคนที่เห็นแก่ตัวใช่ไหม แต่ฉันยอมรับ เลย <laughs> หนูก็รักพี่น้ำมนต์นะคะ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็โอบกอด <laughs> โอบกอดทันที แล้วความรักของคุณจะยื่นยัง <laughs> ยั่งยืน โอ้ย โดยที่ไม่ได้สนใจสักนิดว่าแพรพิศ แพรแพรแพร <laughs> และคอยเข้าใจกัน
โอ้พระเจ้าจอร์จมัน